สาม มกราคมนี้ ThaiPBS ขอส่งความสุขให้ผู้ชมทุกท่าน ด้วยรายการสร้างสรรค์ ห้านาฬิกา ดูแลร่างกายให้ไกลโรคกับดรออส หกนาฬิกาห้านาที Kids Club วันหยุด เจ็ดนาฬิกา ภาพยนตร์ อาเธอร์กับของขวัญวันคริสต์มาส เก้านาฬิกาห้านาที นารีกระจ่าง สิบนาฬิกาห้านาที ซีรีส์ญี่ปุ่น คุณหมอหน้าใสหัวใจนักสู้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที สารคดี แมงกะพรุนแห่งท้องทะเล สิบสามนาฬิกา สารคดี ความสุขที่เราชิมได้ ตอนแคลิฟอร์เนีย สิบสี่นาฬิกาห้านาที ไทยสนุก สิบห้านาฬิกาห้านาที ใจเท่ากัน และ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เที่ยวไทยไม่ตกยุค อย่าพลาดทุกรายการดีทาง ThaiPBS ดิจิทัล เอช ดี และดาวเทียมที่ช่องหมายเลขสาม